สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นข่าวเป็นประเด็นคึกโครมมากในโลกโซเชียลนะครับ ถือว่าเป็นข่าวที่ โอ้โห หมดคำจะพูด หมดคำจะพูดจริงๆนะครับ กับข่าวนี้ ข่าวนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนสงสัยอย่างมาก คือข่าวอะไรทราบไหมครับ ของต้องห้าม ของต้องห้าม ผมพูดเพียงว่าของต้องห้าม ของต้องห้ามมันมีหลายอย่างนะครับคำว่าของต้องห้ามมันมีหลายอย่าง มันมีเขาเรียกว่า คือของต้องห้ามมันไม่ต้องไปชี้ประเด็นหรือชี้จุดไปยังจุดใดจุดหนึ่ง หรือของชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าของต้องห้ามนะครับ ที่ทุกคนสงสัยกันนักกันหนานะครับ ผมก็จะเล่าให้ FC ทุกท่านได้ฟังนะครับ ของต้องห้ามนะครับ สิ่งเนี้ยไม่มีใครอยากได้นะครับ ไม่มีใครอยากได้ แล้วมันเป็นสิ่งที่เอาไปปล่อยที่ไหน มันก็ไม่ work นะครับ ของต้องห้ามสิ่งนี้นะครับ ผมก็ได้ยินข่าวมาเมื่อวานเนี่ยเยอะมากนะครับ ของต้องห้าม บางคนก็จินตนาการไปถึงของผิดกฎหมายบ้างคำว่าของต้องห้ามนะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นของที่ผิดกฎหมายอย่างเดียว แต่ของต้องห้ามมันเป็นสิ่งของที่เจ้าของที่นั้นๆไม่อยากให้นำเข้ามานะครับ เป็นสิ่งของหรือเป็นอะไรก็ตามนะครับ หรือจะเป็นสัตว์นะครับ ที่เขาไม่ต้องการที่จะให้เอานำมาปล่อยในพื้นที่หรือเป็นที่ดินของเขาหรือเป็นสวน เป็นบ้าน เป็นวัดวาอารามทั้งหมดแหละครับ เข้าใจคำว่าของต้องห้ามไหมครับ แต่บางคนนำเรื่องนี้ไปเป็นประเด็นในโลกโซเชียลพอสมควร ผมก็ไปนั่งฟังแล้วผมตกใจว่า สิ่งที่คุณรู้มาคุณรู้ไม่จริง สิ่งที่คุณรู้มามันมั่ว มันมโนนะครับ สิ่งของต้องห้ามนั้นน่ะ คุณพูดในทำนองโอ้โหสุด ผมไปนั่งฟังมันโคตรมโนเลย มโนโสโครกที่สุดนะครับ เสียดายความรู้ เสียดาย การที่มีความคิดดีๆความคิดสร้างสรรค์ นะครับ เสียดายอย่างมาก กับคนที่เอาประเด็นเรื่องของต้องห้ามขึ้นมาเล่น ใช่ไหมครับ ผมพูดแค่ของต้องห้ามที่ผมตามหารายละเอียดอยู่ และผมก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าของต้องห้ามมันจะคืออะไรเลย ใช่ไหมครับ เฮ้ยเห็นใจคนที่เอาประเด็นนี้ไปเล่นในโลกโซเชียลพอสมควร นะครับ ผมจะมาอธิบายให้ FC ได้ฟังว่าของต้องห้ามที่ผมพูดถึงนั้นน่ะ มันคืออะไร นะ ของต้องห้ามที่ผมพูดถึงมันคืออะไรฟังกันชัดๆนะครับฟังกันชัดๆของต้องห้ามคือตัวเหี้ย นะครับคือตัวเหี้ยหรือเป็นตัวเงินตัวทอง นะครับที่ทุกที่น่ะเขาไม่อยากได้ บ้านไหนเขาเลี้ยงสัตว์แล้วคุณเอาตัวพวกนี้ไปปล่อยมันกินทั้งหมดเลย นะครับมันกินทั้งหมด ของต้องห้ามมันไม่ใช่ของที่ผิดกฎหมายที่ หลายๆคนเข้าใจหรือหลายๆคนเอาไปเป็นประเด็น นะครับ ผมบอกแล้วว่าผมยังไม่ได้ชัดเจนยังไม่รู้รายละเอียดว่าที่ ว่าจะมีคนนำของต้องห้ามเข้ามา ในโคกหนองนาน่ะคืออะไร นะครับ แต่ข้อมูลพอดีเราไปเช็คจนรู้แล้วว่าของต้องห้ามคืออะไรสิ่งที่เขาจะเอามาปล่อย คือตัวเงินตัวทอง นะครับตัวแลนตัวเหี้ย นะครับ ซึ่งเขาไม่นำเข้ามาปล่อยกันหรอกครับ อย่างโคกหนองนาเนี่ยของลุงพลเนี่ยที่ดินผืนเนี่ยเป็นของเขา นะครับ เขาคงไม่ให้ใครเอามาปล่อยหรอกครับ นะครับ นั่นแหละคือจุดมุ่งหมาย นั่นแหละคือเนื้อหา สรุปนะครับ ของต้องห้ามคือตัวเงินตัวทอง ตัวเหี้ยเข้าใจไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนหรือจะเป็นใครคนนอกคนในหรือใครก็ตาม นี่ครับเขาไม่นำมาปล่อย มันอยู่แค่จุดนั้นเองครับ นะแต่พากันไปตีเนื้อหาที่มันบอกอุ้ยบานปลายจนเละตุ้มเป๊ะ ผมเลยคิดว่านี่เหรอครับผู้ที่รู้ข้อมูลผู้ที่ จินตนาการส่วนต่างๆนานา สงสารนะครับ อยู่ในจุดที่ไปอยู่ในเมืองที่เขาพัฒนาแล้วอะ แต่สมองอะมันด้อยการพัฒนาอย่างมาก ไม่สมกับจุดที่ไปอยู่ที่มีการพัฒนา นะครับไม่สมกับการที่ไปอยู่ในจุดที่พัฒนาแต่ทำให้ตัวเองอะสมองอะมันด้อยการพัฒนาอย่างมาก ข้อมูลยังไม่ชัวร์ข้อมูลยังไม่ชัดเจนแต่จินตนาการไปใส่ในจุดที่ ของที่ผิดกฎหมายไปซะงั้นโอ้เวรกรรมจริงๆเสียดายเสียดายเสียดายความรู้ความสามารถนะครับ ของคนที่เอาเรื่อง ของต้องห้ามไปคุย ไปเล่าให้ FC ฟังโดยที่ไปเป่าหู FC โดยที่เขายังไม่ใช่เจ้าตัวเขาเองยังไม่รู้เลยว่าของต้องห้ามคืออะไร นะครับ ผมเองก็ได้ยินแค่แว่วๆมาแล้วก็ ต้องตามดูว่าของนั้นมันคืออะไร นะครับ ที่พูดกันว่าจะมีคนเอาของต้องห้ามเข้ามาปล่อย เอาของต้องห้ามเข้ามาไว้ยังโคกหนองนาจุดนั้นจุดนี้ โอ้โห แล้วพูดแล้วก็ลามยาวไปถึงลุงพลป้าแตน นะลามยาวไปถึงลุงพลป้าแตน ลามยาวไปถึงของผิดกฎหมายอย่างโน้นอย่างนี้ ลามยาวไปถึงโอ้ยสารพัดสารเพผมไปนั่งฟังแล้ว ผมนั่งหัวเราะเลย นะครับ กินกาแฟไปแล้วก็นั่งหัวเราะไปบอกโอ้นี่เหรอครับ ผู้มีความรู้ ผู้ที่มีการศึกษา ผู้ที่ไปอยู่ในเมืองที่พัฒนาแล้ว แต่สมอง โคตรโสโครก ความคิดความอ่านโสโครก นะครับ นะเปิดแล้วนะครับ เปิดแล้ว เปิดให้ FC ได้ทราบ ของต้องห้ามก็คือตัวเงินตัวทอง ตัวแลนหรือตัวเฮีย นะครับ นั่นนะคือสิ่งที่ผมตามว่าใครจะเป็นคนเอามาปล่อยที่โคกหนองนา นะครับ เพราะอยู่นี่มันมีสุนัขหลายตัว นะครับ ชัดเจนแล้วนะครับ FC นะครับ ของต้องห้ามที่ผมพูดถึง นะครับ ก็คือตัวแลนตัวเงินตัวทองนั่นแหละ นะครับ ที่ไม่สมควรจะนำมาปล่อยหรือตัวเหี้ยที่ไม่สมควรที่จะนำมาปล่อยในที่ดินของบุคคลใดก็ตามที่เขาครอบครองและไม่มีใครที่เขาต้องการที่จะให้สัตว์แบบเนี้ยเข้ามาอยู่หรอกครับ นะครับ ก็ฝากถึงคนที่เอาประเด็นนี้ไปเล่นนะครับ ถ้าไม่รู้จริงก็อย่าพูด นะครับ ไม่รู้จริงก็อย่าพูด เพราะสิ่งที่ผมไปนั่งฟังคุณคุยหรืออะไรก็ตามเนี่ยโอ้เละเละเละมั่วที่สุด นะครับ มั่วจนผมนั่งหัวเราะเฮ้ยอะไรวะ ผมไปนั่งฟังอะไรวะ เราคุยประเด็นนี้ แล้วเขารู้เนื้อหาของเราเหรอครับว่าคืออะไร ของบางอย่างนะครับ หรือเนื้อหาบางอย่าง มันยังไม่มีข้อมูลชัดเจน ยังไม่มีรายละเอียด นะครับ เราต้องหาข้อมูลหารายละเอียดก่อนที่เราจะพูดนะครับ เพียงแต่เราเกริ่นไว้ก่อนว่าเอ้ยมันมีอย่างนี้จริงๆเนี่ยมันจะมีอย่างนี้มาจริงเหรอ ใช่ไหมครับ มันจะมีอย่างนี้มาเข้ามา อยู่ในจุดนี้ได้ยังไง นะครับ ถ้าของผิดกฎหมาย ผมก็บอกว่าของผิดกฎหมาย นะครับ ถ้าผมพูดว่าของผิดกฎหมายก็จะเป็นของที่ผิดกฎหมายที่เข้าใจในเนื้อหานั้น แต่ของต้องห้ามมันห้ามได้หลายอย่าง นะครับ มันห้ามได้หลายอย่าง เห็นฟังแล้วบอกโอ้ นะครับสมเพศคนที่ไม่รู้รายละเอียดแล้วเอาไปเป็นประเด็น นะครับก็ชัดเจนแล้วนะครับ FC ชัดเจนแล้วนะครับ ของต้องห้ามที่ผมไปได้ข้อมูลมาแล้วนะคือตัวเงินตัวทองหรือตัวแลนที่จะมีคนนำมาปล่อยนะครับ ที่นาลุงพลเป็นตัวเงินตัวทองตัวแลนน่ะ ตัวเงินตัวทองไม่มีใครอยากได้หรือคนที่เอาไปเล่นอยากได้ตัวเงินตัวทองครับ หรือนำมาปล่อยแล้วก็ดึงกลับไปด้วยนะฮะตัวเหี้ยน่ะนะคนที่เอาประเด็นเรื่องของต้องห้ามมาเล่นนะนะครับ หรือว่าคุณนำมาปล่อยแล้วก็ฝากมาเอาตัวเหี้ยหรือตัวแลนเนี่ยกลับไปด้วยนะครับ เอากลับไปด้วยนะ แต่ว่าผมก็คิดว่าเขาน่าจะเอามาปล่อยแล้วล่ะนะแต่ก็ยังก็ถึงรู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะมันผุดผุดโผล่ก็ให้นำไปเอากลับไปด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะมาเอากลับไปด้วยนะครับ เขาไม่ได้โง่แล้วการศึกษานะใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ของต้องห้ามของผิดกฎหมายมันคือของคนละอย่าง การศึกษานะใช้ให้มันเป็นประโยชน์บ้าง อย่าให้สมองอ่ะมันกินแต่ของที่กินของที่มีประโยชน์แต่ขาดการพัฒนาสมองนะเลอะเลือนไปใหญ่แล้วนะจ๊ะอย่าลืมกลับมาเอาด้วยนะ ถ้าปล่อยไว้แล้วกลับมาเอาด้วยนะคะปล่อยไว้ก็เอามากลับเอาไปด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ